หลังสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย ร่วมกับแพทยสภาและพันธมิตร สามสิบหก องค์กร ประกาศความร่วมมือนำเทคโนโลยีดิจิทัล สนับสนุนระบบสาธารณสุขและการแพทย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูแลผู้ป่วย และความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลสนาม เนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม นำร่อง สาม โรงพยาบาลต้นแบบ ได้แก่ จุฬา กองทัพอากาศดอนเมือง ธรรมศาสตร์ สู่การเป็น Smart Field Hospital ล่าสุดสภาดิจิทัลนำทีมผู้บริหารองค์กรดิจิทัล พันธมิตร ร่วมประชุมเพื่อสรุปความต้องการของบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม แบ่งการช่วยเหลือสนับสนุนออกเป็น สาม กลุ่มตามความเชี่ยวชาญของพันธมิตร ซึ่งในปัจจุบันมีความร่วมมือที่คืบหน้าไปแล้ว ได้แก่ระบบโครงสร้าง Infrastructure อินเทอร์เน็ต Mobile Hotspot Free Internet for All โดยได้ติดตั้งอุปกรณ์และจุดกระจายสัญญาณเพิ่มเติมครอบคลุมห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร แซด ที อี True ดี แท็ก เอ เอส และ Cisco Walkie Talkie และ ซิม ได้รับการสนับสนุนจากเบญจจินดา สามารถ และ True Cloud Server Storage Solution อยู่ระหว่างวางแผนระบบกับโรงพยาบาล โดยมี ที ซี ที เอ ดับเบิลยู เอส และ True ไอ ดี ซี ช่วยสนับสนุน ซิมการ์ดได้รับการสนับสนุนจาก True Video Conference ได้รับการสนับสนุนจาก Cisco และทาง True ไอ ดี ซี สนับสนุน True V-Room ระบบ ซี ซี ที วี ได้รับการสนับสนุนโดย Cisco แล็ปท็อปใช้ในการสื่อสารระหว่างทีมแพทย์และผู้ป่วยได้รับการสนับสนุนจาก เอ็น ที ที ด้านอุปกรณ์อัจฉริยะและการบริการด้านดิจิทัล Smart Device and Digital Service เดินหน้าพัฒนาระบบตามความต้องการของทั้ง สาม โรงพยาบาล โดยขณะนี้พร้อมใช้งานแล้ว สาม ระบบ ได้แก่ Chat System ได้รับการสนับสนุนจาก ไซพัส Digital Dialogue และ Microsoft โดยทีมแพทย์จะนำไปศึกษาเพื่อประสิทธิภาพที่ดีก่อนนำไปใช้ เอช ไอ เอส and Healing ลงทะเบียนเก็บข้อมูลผู้ป่วยและการติดต่อกับผู้ป่วยสำหรับคนทั่วไป ฝ่ายทะเบียน แพทย์พยาบาล ผู้บริหาร ได้รับการสนับสนุนจากทีมเป็ดไทยสู้ภัย นำร่องใช้งานในพื้นที่โรงพยาบาลจุฬาเป็นแห่งแรก ระบบตรวจสอบและบันทึกสภาพแวดล้อมทางกายภาพของโรงพยาบาล ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช ร่วมกับ โอซิด้า และ เอส เอ ที ไอ Startup โดยเริ่มติดตั้งในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ด้านดิจิทัลคอนเทนต์และการสื่อสาร Digital Content and Communication เป็นการนำเนื้อหาข้อมูลที่โรงพยาบาลสนามต้องการ พัฒนาปรับรูปแบบให้เหมาะสมและน่าสนใจ ทำเป็นอินโฟกราฟิก วิดีโอ แอนิเมชัน และในอนาคตจะรวบรวมข้อมูลต่างๆ เป็นแพลตฟอร์มกลางให้เป็นข้อมูลสาธารณะ ส่วนนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Accenture Solution จำกัด สมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทย สมาคมดิจิทัลคอนเทนต์ไทย ทั้งนี้สภาดิจิทัลยังคงประสานความร่วมมือกับพันธมิตรอย่างต่อเนื่องเพื่อเดินหน้าสนับสนุน สาม โรงพยาบาลสนาม ได้แก่ จุฬา กองทัพอากาศดอนเมือง ธรรมศาสตร์ เป็นต้นแบบโรงพยาบาลสนามของประเทศ ก่อนจะขยายผลไปยังโรงพยาบาลสนามอื่นๆต่อไป ซึ่งจะนำเสนอความคืบหน้าเป็นระยะ เพื่อให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน